พี่ชายไปบริจาคร่างกายที่จักรีนฤบดินทร์นะครับ จักรีนฤบดินทร์บดินทร์เหรอ
เอ่อจักรีนฤบดินทร์
ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ ตอนนี้ที่โรงพยาบาลเขาทำการตรวจเลือด เพื่อตรวจดูว่ามี โควิดไหม มี เอช ไอ วี ไหม อะไรสักประมาณสักสี่ห้าอย่าง ถ้าไม่มีก็สามารถไปบริจาคเป็นอาจารย์ใหญ่ ได้นะครับ พี่ชายผมมีเจตนาจะเป็น ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับ มีเจตนาในการที่จะ เป็นอาจารย์ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเสื้อผ้าตรงส่วนนี้นะครับ หลังจากที่เรานำกลับไปนะครับ เสื้อผ้านะครับที่ได้สวมใส่นะครับ เราจะไปให้ทางนิติเวชนะครับสำหรับศพที่ไร้ญาติก็เป็นการทำบุญเพิ่มเติมไปอีกส่วนหนึ่งครับนะฮะตรงส่วนนี้ หรือว่าทางครอบครัวสามารถนำกลับไปนำกลับก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าทางครอบครัวจะเลือก
ไปบริจาคก็ได้ซ่อ เสื้อเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยเราสามารถบริจาคต่อเขาได้เลยไปบริจาคเลย
สามารถบริจาคให้ให้ผู้ประสบเหตุที่ไร้ญาติอย่างอื่นได้นะครับ
อ่าบริจาคต่อได้เลย
โควิดรอดนะครับโควิดไม่ติดปัญหาอะไรเพราะว่าส่วนมากที่เจอคือโควิดเนี่ยตัวร้ายที่สุดใช่ฮะส่วนอย่างอื่นน่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี นะครับจะเป็นยากหน่อยเพราะว่าหนึ่งเลยตับแข็ง นะฮะถ้าเหมือนไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่เจอแน่นอนนะครับเรื่องของ เอช ไอ วี มันก็เป็นยากเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับจากเอื้อนวัณโรคนะครับที่เรียกว่าซิฟิลิสนะฮะตรงส่วนนี้อาจจะเป็นเข้าข่าย มันก็เป็นยากเช่นเดียวกัน นะครับตรงส่วนของต่อไปครับไม่ว่าจะเป็น โควิดร้ายที่สุดครับที่ต้องพูดเลยคือโควิดเนี่ยร้ายสุดแล้วอยู่คนไม่ออกอาการก็มีครับแต่ว่าการรักษาสภาพร่างกายถ้าเกิดติดโควิดเนี่ยร่างอื่นๆที่เขาไม่ได้เป็นก็สามารถติดได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ถ้าเผื่อผมเจอหลายเคสเหมือนกันที่ติดทุกอย่างไม่ไอ้โรคต่างๆไม่เป็นไรแต่ติดที่โควิดอย่างเดียวครับ ไม่เป็นครับตอนนี้เดี๋ยวอยู่ขั้นตอนกำลังตรวจเลือดครับตอนนี้น้องได้หยุดไปแล้วครับ โควิด สิบเก้า ปลอดภัยนะครับไม่ติดนะครับเป็น negative นะฮะไวรัสตับอักเสบ บี ปลอด negative เหมือนกันนะครับปลอดภัยนะครับไวรัสตับอักเสบ บี ไม่เป็นเหมือนกันไม่ติด negative เหมือนกันครับตอนนี้กำลังรอของ เอช ไอ วี กับตัวของกากเกลื้อนวัณโรคครับ กากเกลื้อนวัณโรคไม่เป็นครับขึ้นหนึ่งขีดครับ เหลือแค่ เอช ไอ วี ฮะ เอช ไอ วี ผมคิดว่าไม่เป็นแล้วแหละเพราะว่าไม่ได้ขึ้นขีดแรก
ขีดแรกก็ไม่เป็นนะ
ขีดแรกก็ไม่ขึ้นขีดแรกก็คือรอดอยู่แล้วครับ
อ่าโอเคผ่าน
โอเค
ครบครับตอนนี้
โอ้สาธุเลยครับ
ไม่พบเจอโรคติดต่อดังกล่าวที่ผมได้
เขารับเฮียไปแล้วนะเฮียไม่เป็นอะไรทั้งนั้น
ได้แจ้งไปนะครับ ตรงส่วนนี้ก็สามารถบริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ได้เรียบร้อยนะครับ โอเคตรงส่วนนี้เดี๋ยวทางน้องสุรศักดิ์ นะครับจะมีการเก็บ นะท่านอาจารย์ใหญ่นะครับใส่ถุงนะครับตรงนี้ที่เหลือก็จะเป็นทางผมและเรื่องของเอกสารนะฮะเดี๋ยวไปคุยกันเรื่องเอกสารดีกว่าครับ
ครับโอเคสาธุครับ